นี้เนี่ยอปสอได้มาที่เรามีนัดยืน่นเอกสารสําคัญให้กับทางทางนายกสภานะครับทนายความนะฮะในเรื่องราวของที่เราเฉพาะเจาะตรงไปทีเ่เรื่องของกฎหมายสลรามว่าด้วยครอบครัวมาดกอย่างเดียวก่อนนะฮะปรากฏว่าเชื่อไหมครับทางผู้ใหญ่ของทางสภาทนายความเขาบอกไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยว่ามีคําสอนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอมีคําสอนให้ทําให้ผู้ชายเป็นฝ่ายคีดฟ้องอยาได้อย่างเดียวอย่างเงี้ย นะครับมีเอ่อเป็นออกเป็นกฎหมายแล้วก็มีออกเป็นกฎหมาย,มออมายใช้เป็นคู่มือฉบับนี้ครับใช้ในในศาลเนี่ยว่า,าผู้หญิงนะครับเด็กผู้หญิงเนี่ยถ้ามีประจําเดือนถือว่าเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะนะครับทางศาสนาแล้วนะฮะผู้ชายก็คือแค่ช่วยตัวเองได้นะฮะคือมีน้ำประจุธิดเคลื่อนถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งแตกต่างกับของทางพุทธเรานะฮะทางกฎหมายสากคนแพ่งและฝ่าน,นี้ก็คือต้องอายุ1ิปีขึ้นไปถ้าจะแต่งงานนะฮะถ้าจ,จะมั่นเนี่ยแต่ของเขาก็คือสิบวกเศษสิบวกเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นจะออกจากการเป็นพี่เยาว์ได้ก็คือแค่อสิจิเคลือ่อนหรือมีประจําเดือนอย่างเงี้ยน,นั่นก็คือตามมาผลก็ตามมาคือจะเกิดการแต่งงานกันตัางงานนต้งแต่เยาว์ไหฮะหรือแม้กระทั่งมีการทักคู่เยาว์ถ้าเป็นของเราทักคู่เยาว์นะฮะทักคู่เยาว์แต่ของเขาคือไม่เป็นไรละถือว่าโตแล้วแค่มีมีอสิจิเคลื่อนหรือมีประจําเดือน ผลกระทบก็ตามมาแน่นอนครับต่อสิทธิของเด็กฮะเด็กเยาวชนเราเนี่ยก็จะกลายเป็นโตก่อนวัย mm hmm. เปรียบเหมือนตัมะม่วงฮะยังไม่ทันสุกเลยเอามากินก่อนมันได้ไหมฮะมันก็เปรี้ยวถูกไหมครับกินไม่ได้ฝาดเหมือนกันเด็กเยาวชนอายุ8ปขวบ9กขวบ1ิขวบ1ิขวบยังเด็กยังวัยอยู่เลยยังอยู่ในวัยเด็กยังอยู่ในวัยเรียนยังยยยวัยใดวัยที่คบหากับเพื่อนฝูงเรียนหนังสืออยู่แต่จะให้เขาไปเป็นผัวเป็นเมียกันอย่างนี้มันไม่เหมาะครับ ซึ่งหลักศาสนาอิสาลามเขาเป็นอย่างนั้นแต่ของเราไม่ใช่แต่เมื่อมันถูกนํามาใช้ในประเทศไทยที่น่าผมขื่นใจคือผมรู้สึกสงสารคนไทยพุทธในสีจังหวัดชายแดนภาคใต้ามากๆเพราะมันถูกใช้ตั้งแต่2,489ท่านผู้ชมครับจึงไม่น่าแปลกใจว่าทาไมคนไทยพุทธในสีจังหวัดชายแดนภาคใต้าจากเคยมีประชากรคนไทยพุทธเกือบหนึ่งล้านคนทําไมทุกวันนี้ลดลงลดลงลดลง,ลดลงเหลือไม่ถึงหกหมื่นเพราะมันกลายพันธุ์ด้วยกฎหมายอิสาลามว่าด้วยครอบครัวมาหกเนี่ยครับ นะครับวันนี้ถือว่าฟ้าเปิดฝนตกฟ้าเปิดทําให้รู้ความจริงละนะครับสิ่งที่ถูกกดทับไว้ถูกเปิดออกมาฮะสภาทนายความรู้แล้วนายกรู้แล้วแล้วก็ข่าวดีครับรองนายกก็รู้ฮะที่มารับเอกาสารจากเราฮะแล้วยังมีทางทีมทนายอาสาผู้หญิงอีกหลายคนที่รับรู้ว่าเฮ้ยมันมัน,มนกดขีทางเพศขนาดนี้เลยหรอผู้หญิงต่างๆนะครับจะต้องเป็นฝ่ายถูกเลือกอย่างเดียวนะครับถูกเลือกให้มาแต่งงานถูกเลือก่จะถูกฟ้องหย่าไม่มีสิทธิ์อะไรเลยฮะ แล้วมาใช้ในประเทศไทยไม่ได้ใช้ที่รัติสลามใช้ในสี่จังหวัดท่านผู้ชมครับคิดดูแล้วไม่พอครับไม่หนำใจจะเอามาใช้ทั้งประเทศไทยนะครับทั้งผู้หญิงนะครับถูกกดขี่ทางเพศแล้วเด็กโยวชนเราจะถูกกดขี่อีกยังไม่หนำใจครับจะมีการเพิ่มสารเด็กโยชนอิสลามจะมีการเพิ่มสามแพ่งอิสลามมีการเพิ่มสารดีไกสลามมีการเพิ่มสารจังหวัดสลามให้ทุกจังหวัดเลย แล้วถ้าเกิดอปปสไม่มาขัดขวางไม่มายื่นเอกสารถึงประธานผู้แทนราษฎรถึงรองประธานผู้แทนราษฎรถึงผู้นําฝ่ายคา้านนะครับถึงนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งคะแนนที่ลงประชามติในเว็บไซต์ของรัฐสภาคนคัดค้านถึง90%กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมครับถ้ามันผ่านออกมาสิ่งที่ตามมาเราจะเราจะถูกยึดด้วยตุลาการฮะนะครับเราจะเจอตุลาการที่เป็นสามเต็มไม่หมดทับเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วก็จะสัตตัดสินตามคําสอนตามคำพิกุรอาเป็นกฎหมายฮนะ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุดนะครับวันนี้สภาไายในตามรู้ความจริงแล้วนะครับและนอกจากนั้นเรื่องมือดกอีกถ้าผู้นำครอบครัวเจ้ามรดกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องลุงป้านะอาเกิดไปรับอิสลามไว้นะครับเกิดเขาจะให้มรดกลูกหลานก็ต้องเข้าอิสลามไม่งั้นไม่ได้มรดกเป็นเป็นการบีบกันนะฮะให้เข้าอิสลามไปโดยปยายครับเปรียบเหมือนกับท่านผู้ชมครับเปรียบเหมือนกับตู้ตู้ปลาตู้หนึ่ง มีปลาทองมีปลามีปลาเงินมีปลาทองเลี้ยงกันสวยๆงามๆอยู่ๆวันดีคืนดีมีปลาดุดุขึ้นมาสักตัวหนึ่งอย่างที่ว่าเอาปลาพิรัญญาหรือปลาปลาที่ดุดุเงี้ยฮะปลาปลาดุดุดมามาเลี้ยงรวมกันกับปลาสวยๆงามๆถามว่าถ้าไปเลี้ยงอยู่อย่างนั้นปลาสวยๆงามๆจะอยู่ได้ไหมเดี๋ยวก็โดนกัดตายหมดถูกไหมครับเหมือนกันนะครับผองเรามีกฎหมายที่ดีอยู่แล้วในประเทศไทยทั้งประเทศคือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับกฎหมายมอดกกฎหมายครอบครัวที่ใช้เป็นมาตราฐานสากลระดับ